สวัสดีครับนะครับสวัสดีเพื่อนพี่น้องครับทุกคนทุกคนนะครับเมื่อนี้พบกันแล้วครับ ช่องวัชรินทร์การเกษตรนะครับเมื่อนี้ นะครับพามาเกี่ยวข้าวคือเก่าพี่น้องนะครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำครับพี่น้อง นะครับเมื่อนี้กะ ข้าวสิบห้าพี่น้องกะเกี่ยวอยู่นะครับรอข้าวใหญ่สุก นะครับอ่ะ เมื่อนี้กะพาพี่น้องมาบอกมาจ่าคือเก่าครับพี่น้อง นะครับอ่ะ สำหรับนะครับผู้ที่ นะครับเพิ่นว่า ผมนี่นะครับโอ้อยากเรียนรถเกี่ยวเว้ยแต่ว่าเจ้าคำว่าเจ้านี่ คือมา บ่คือความคิดแท้นะครับอยากเรียน คันถึงห้ามนี่มันมัน คนอยากได้แล้วก็คนห้ามบ่ให้ออกเลย นะครับ เขาสิกลายเป็นว่า ผมนี่ กลายเป็นว่าเขาสั่งผมไปเลยนะครับเพราะอย่างที่ครับ มันไปทำลายความคิดและก็ความฝันของเขา อ่ะซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงเลยพี่น้องอ่ะแต่ว่ามื้อนี้ สำหรับผู้ที่มีความฝันอยากได้รถเกี่ยว นะครับอยากได้รถอยากได้รถเกี่ยวมาเกี่ยวรับจ้างจากคันนี่นะครับ สิเริ่มจากจังใดวางแผนจังใด อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแนะนำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ถ้าอยากจะเรียนรถเกี่ยวในจังหวะนี้ครับ ทุนครับพี่น้องทุนต้องสูงครับสูงซ้ำใด สูงซ้ำใดดีครับมันจังสิดีซื้อสดได้ครับดีเลย อ่าอันนี้คือคำแนะนำผมนะครับ คุณซื้อสดได้คุณ ยิ่งดีครับ หาซื้อสดได้ยิ่งดีแล้วถ้าบ่มีเงินสด แต่ว่าอยากได้รถ เสียสิจังใดเพราะว่าคนเฮามันกะความฝันกับความคิดมันกะบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับความฝันอย่างหนึ่งความคิดอย่างหนึ่ง แล้วก็ความเป็นจริงกะอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องนะครับอ่ะ มันกะอันดับแรกครับสิรถเกี่ยวต้องมีทุนครับ หลายคนกะคอมเมนต์ว่า ทุนบ่หลายอาศัยใจรักบ่ได้นะพี่น้อง ใจรักอย่างเดียวนี่ใจรักนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เฮาเฮ็ด ส่วนหนึ่ง ที่เฮ็ดให้เฮา อดทนและก็สู้ที่สิเฮ็ดกับมันครับ แต่ว่าความจริงที่เฮาต้องเจอก็คือ ทุนครับพี่น้อง อืม อยากมีรถเกี่ยวต้องมีทุนครับมีทุนสำรองครับ อืม แต่ว่าบ่มีทุนนี่ ผมแนะนำได้บ่ว่าออกทางใดนะครับ กะธกสครับพี่น้องนะครับธกสนี่ มันให้เฮาผ่อนโดนครับพี่น้องเอาง่ายๆโลดนะครับ ให้เฮาผ่อนโดนเงินหนึ่งล้านนะครับ ผ่อนอยู่สิบปีครับพี่น้องนะครับแต่ว่าดอกร้อยละสิบเอ็ดพุ่นใด นะครับหลายคนก็ไปกู้เงินธกสครับมาออกรถเกี่ยว หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับซื้อรถเกี่ยวคู่บตารถอุ้มนี่ครับพี่น้อง นะครับส่งอยู่สิบปีครับกะซ้ำ กะค่อยๆส่งไปอันนี้ดีครับพี่น้อง เฮาค่อยๆหาส่งครับพี่น้อง ค่อยๆหาไปอันนี้ดีเลยครับผมแนะนำเลย นะครับสำหรับผู้ใดอยากเรียนรถเกี่ยว ออกธกส ดีกว่าออกกับลีสซิ่งคูโบต้าครับณตอนนี้นะครับ เพราะว่ายืดหยุ่นกว่าครับลีสซิ่งของคูโบต้ามันตายตัวโพดแต่ว่าดอกเบี้ยมันก็ถูกกว่าธกสแน่นอนครับพี่น้องอ่านี่คือทางแรก และก็ทางที่สองครับถ้าอยากเรียนอีหลีนะครับ ให้ไปซื้อรถมือสองครับพี่น้องซื้อมือสองมาลองก่อนครับ มือสองบ่ซ่อมติก็ ต้องยอมรับครับ รถมือสองก็ต้องซ่อมครับ มันบ่มีคันใด ที่สิ perfect ไป ตลอดนะครับ ซึ่งความคิดผมนะครับอ่าความคิดผม เป็นอย่างผมคือขายรถเก่าแล้วมาออกรถใหม่เก็บไว้ใส่นะครับ พี่น้องเคยซ่อมรถ แล้ว เบิดพ่อแสนหาวะครับพี่น้อง รถเกี่ยวนะครับซ่อมปีละแสนหานี่ผมผ่านมาแล้วนะครับ ผมเลยคิดว่าตอนนั้นผมซื้อมือสองเนาะ ผมเลยคิดว่าอ่ะมือสองนี่จะเขาเจ้าใส่แบบใดมานะครับ ที่แรกก็คิดแบบนี้แหละครับ ซื้อมือสองมาใส่ก็ใส่ไปนำกับบ่มีงวดเนาะนะครับแม่แรกก็แม่นอยู่ครับ หลังๆมามันบ่แม่นที่พี่น้องนะครับ ยิ่งใส่ยิ่งซ่อมครับพี่น้องซ่อมอยู่บ่เซาครับซ่อมจนว่าบ่เหลืออีหยังครับพี่น้อง นี่แหละครับผมเลยได้ตัดสินใจครับออกคันใหม่มาใส่ครับพี่น้อง ส่งงวดแต่ว่ามันก็เฮ็ดงานได้เต็มที่พี่น้องเออ นะครับ ซื้อมือสองครับพี่น้องราคาวางสามแสนห้าครับสี่แสนนี่นะครับ หลายคนว่าปีเดียวขึ้นทุนนะครับแต่กี่แมนครับตอนนี้บ่ขึ้นทุนแล้วครับปีเดียว ขันต่ำๆคุณต้องมีสามปีครับทุนอย่างเดียวทุนสี่แสนขึ้นมานะครับเพราะว่าค่าซ่อมค่าน้ำมันค่าน้ำมูน้ำมันนี่ มันแพงครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากเรียนครับให้หาเงินกู้ระยะยาวไว้ นะครับจับเงินกู้ระยะยาวไว้เลย นะครับคุณซื้อได้แน่นอนนะนะครับ และคุณก็สิสำบายพร้อมนะครับ คนว่าใจรักใจรักนี่มันมันสิรักส่ำใดก็ อดบ่ไหวดอกพี่น้องนะครับ อืม สิรักส่ำใดก็ สู้บ่ไหวครับถ้าบ่มีทุนนะครับ ทุนก็ต้องหา นะครับมีเงิน เก็บพร้อมพุ่นล่ะพี่น้องนะครับหม้องมันดี นะครับ คันบ่มีก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินเขามาเฮ็ดครับ ถามว่าน่าน่าเล่นบ่รถเกี่ยวสมัยนี้นะครับก็ก็น่าเล่นอยู่ครับ พอหาได้อยู่นะครับเงินทอง กับมันนะครับแต่ว่าก็มันก็บ่อู้ฟู่คือแต่กี้ครับอืมเว้าเว้าหม้องมันแล้วก็มันก็บ่อู้ฟู่คือแต่กี้ นะครับถ้าเว้าแนวนี้นี่ มันก็ ถือว่าบ่ได้ตัดกำลังใจนะพี่น้องผู้อยากได้นะนะครับ แต่มันก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ผู้อยากได้ก็อยากได้อยากได้นะครับผู้อยากเศร้าก็อยากเศร้าอยากเศร้านะครับ
เช็คบินเช็คบินด้วยจ่ายค่ารถ
พี่จ่ายแล้ววะครับ
จ่ายเราย่านพวกกันได้ยันเสียเวลาเรา
ครับผม
อ่า
บ้านได้คิดตาตาคิดมาเลยครับ
คิดแล้วนี่
อันนั้นละเท่านั้นละ
ว่า
<laughs> แม่นครับ
หาพันหนึ่งเด้
<laughs> ประกาศจ่ายหาพันดอก <laughs> ครับ
ได้ ได้คิดหาพันหนึ่งเลย
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
นับเบิ่งได้ไหมล่ะ
ครับ
นับเบิ่งก่อน
หมื่นเท่าไหร่ละหมื่นสามพันบ่
จักละว่าเอา
<laughs> ครับผม เดี๋ยวจะนับ เดี๋ยว
ตอนนี้เราพ่อว่าไงเนี่ย
ครับ แล้วแต่ซ้ำนั่นละ เกี่ยวขอหน้าเขาใหญ่
สิบแปดไรเนาะ
<laughs> ครับผมสิบแปดไร
หมื่นสองหกร้อย
ครับผม อ่านี่นะครับ
ตามมาตามไปไปมามาหาพ่อกันเสียเวลาเรา
ครับผมครับครับผมกับว่าใครได้อยู่น้ำรถนะเมื่อเมื่อนี่
หาเรามาเดี๋ยวพ่อเห็นกันเนาะ
ครับ <laughs> เนี่ยนะครับเพื่อนกัน
ไอ้แก่เดี๋ยวที่ตายมันเอาไอ้แก่ไอ้แก่ไอ้ก็แก่กันครับ
ใจ ครับครับ ตาเชี่ยครับอันคนแก่เขารถ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ตายบอกมาแล้ว
ครับ โอ้ของงามปีเนี่ยจ้าเสียได้งานนี่แหละ
บางบางนี่
บางงานครับ
ต้องห่วงหน่อย
แม่นครับ
ที่น้ำเรื่องมันบาง
ปีหน้าปุ๋ยใส่หลายๆ
ออกเยอะ ตั้งหน้าเขาเกลียดไหม
แม่นครับมันกับบ่ไม่หรอกตาว่าสี่ปีหรอ
อยู่มันพัดพัดขึ้นอยู่เลยเนี่ย
แม่นครับ แต่มันก็อยู่น้ำปีปีแรกก็ได้มันได้ล่ะ
บัดบัดปีนี้น้ำแท้ว่าบ่งาม
บ่งามแต่ปีแรกๆงาม
เออปีแรกงามอยู่ ตอนนี้ก็ถือว่าใครอยู่
โอ้คำนี้ก็โอเคแล้วครับ อืมนะครับ เกี่ยวแล้วเพื่อจ่ายเงินนะครับเพราะว่าเขาทงนี่ก็สิบแปดไร่ครับ เกี่ยวอีกประมาณสองงานกันแล้วครับพี่น้องนะครับพอได้คำอยู่ นะครับเขามันเกี่ยวง่ายครับ อืม เนี่ยนะครับ รถเกี่ยวกะถามว่าได้เงินบ่กะ ก็ได้ครับแต่ว่ามันก็บ่คือแต่กี้ครับ อืมบ่คือสมัยแต่กี้แต่กี้นี่ เกี่ยวส่ำนี้ก็ฟาดไปหมื่นกว่าแล้วครับหมื่นสองหมื่นแล้วครับ
โฆษณาขายรถเกี่ยวอยู่
ตอนนี้ก็บ่ได้ครับเงินสองหมื่นเกี่ยวเบิดมือ
บ่ฮู้ไหม
อันนี้ก็
บ่ฮู้ไหมว่าเจ็ดหกมันขึ้นกันแค่ห้าเท่านี้มันบ่หยุดมัน อันนั้นนี่ไหม
เออ
หกสองนี่ เฮาละหาแค่มองต่ำๆขึ้นมันชี้ขึ้นเดียวว่าบ่หยุดมันเทียงเม็ดจักอัน
บ่แล้วก็ก้านกล้วยๆก็ล้วนเนาะมันคันใหญ่
<laughs>
<laughs>
<laughs> มันบอกให้เขามาตัดทางให้เนาะขับมาเอ้าแม่งกูขึ้นในเนาะก็ไปแต่ร่างสั้นๆเด้อบ่เคยขับมันท่านนี้เกียร์เนาะ
เออ คาดก้อยๆก็ล้นแล้วคะแนนสมัยสำหนึ่ง
โอ้ยเขาขึ้นมาตั้งแต่ขึ้นเนาะเอ้าขับไม่มันเนาะเอ้ามันก็ขึ้นง่ายตายแม่เนาะ
เนี่ยนะครับ ความมวลของ การเกี่ยวเขาครับพี่น้องว่าเนื้อหัวมวนกันไปครับพี่น้อง นะครับ เมื่อเช้าเลยครับไปดึงรถคันหนึ่งครับพี่น้องไปเกี่ยวเขาบ่เคยมาเกี่ยวยักเกียครับ เออมาเกี่ยวเขาให้ลูกน้องผู้ผู้ไปขับรถเกี่ยวน้ำครับติดนะครับ ไปติดอ่าเขาเจ้าขุดฝังทอน้ำปะน้ำอ่า คลองชลประทานนะครับ ติดโอ้บักติดบักโลมักคักนะครับที่แรกไอ้รถผมไปดึง ผมก็เลยเอาหกสองนี่ไปครับไปดึงขึ้น ขึ้นมาได้หน่อยนึงครับ อ่า มันกะบ่ขึ้นแล้วครับพี่น้องแนวรถมันเบาเนาะนะครับ พอดีมีรถเกี่ยวน้องอีกผู้หนึ่ง ใกล้กันนะครับก็เลยให้น้องเขาไปดึงขึ้นให้นะครับ กะรถเกี่ยวอาศัยกันครับพี่น้องนะครับที่แรกว่าจะรถเจ้าของไปมันก็อยู่ไกลซะแม่พี่น้องนะครับ รถเขาอยู่ไกลกันเลยให้รถน้องเขาไปดึงให้ครับ คันผมได้ขอเขากะเขาก็ไปให้ครับเพราะว่า ผมไปดึงแล้วผมก็เลยขึ้นมาหาลูกน้องครับเกี่ยวเขา เขาโทรบอกว่า อ้ายเอ้ยขึ้นแล้วเด้อครับผมดึง
ไม่ได้ไอ้ฮอนกลับมาแล้วแก
สี่หาเทียจังขึ้นนะครับเพิ่นว่ากะเอาอดสาสัวนะครับ รถเกี่ยวกะ อาศัยกันครับอืม คันเราบ่อาศัยกันก็จักสิอาศัยผู้ใดนะครับ ปีนึงก็เหลืออยู่ครับพี่น้องนะครับหักค่าน้ำมันหักค่า นั่นค่านี่ก็ บ่เป็นทรงงวดนะก็เหลืออยู่นะครับห้าหกหมื่นนะครับ พอได้ใส่อยู่ นะครับ อันนี้สำหรับผู้ที่อยากเรียนเด้อนะครับว่าจังได๋ได้ก็ บ่อู้ฟู่คือแต่กี้ครับแต่ว่าปีละห้าหกหมื่นนี่ เหลือครับเหลือแต่ว่าบ่พอส่งงวดนะครับ เออแต่รถผมมันส่งงวดบ่แพงครับมันก็พอพอพอไหวอยู่ นะครับส่งงวดแสนสองแสนสามหนึ่งนะครับ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับบ่ฟ้าวบ่ฟังนะครับ คันเอ้ยเขาเกี่ยวป่านนี้เขาหนีเลยครับพี่น้องนะครับ ปกตินี่เขาสิบห้านะครับ เกี่ยวกันอยู่อ่า ทุกทุกปีที่ผมเกี่ยวหกร้อยนะครับหกร้อย แต่ปีนี้นี่ขอขอขึ้นนะครับน้ำมันขึ้นแห้งครับ ขอเป็นเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อย เดี๋ยวเบิ้ลน้ำมันไปสองพันหาครับพี่น้อง หน้าสิบ อ่าสิบสิบสิบแปดไร่ นะครับเบิ้ลน้ำมันไปสองพันหาครับ ก็กินจน ไร่ละร้อยกว่าบาทครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงนี้ครับคลิปหน้าจะมากันไหมครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ